Thank you. คำส,สอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องผู้เข้าถึงความไูรณู์ในธรรมมาบรรยายประกอบการปฏิบัติของท่านทั้งหลายสืบไปดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสวว้่าสหิพิคเวธรรมเมหิสรม,มานาคะโตพิขุนณจิรัเสวะมะมัดตังเวปุลังปาปุนาติธรรมเมสุ ใจความว่าดูก่อนท่านผู้เห็นภัยในวตฏสงสารทั้งหลายผู้ที่เห็นภัยในวตฏสงสารประกอบด้วยคุณธรรมหกประการย่อมถึงความภัยบุ์อันยิ่งใหญ่ในธรรมต่อการไม่นานเลยคุณธรรมหกประการนั่นคือหนึ่งอาโลกะพัฟโโลมากด้วยแสยงสว่างสองโยคะพะฟโฮโลมากโดยความเพียร สามเมธาพหุโลมากด้วยปีติปราโมทสี่อสันปุธิพหุโลมากโดยความไม่พอไม่หยุดห้าอานิกจิต,ตาธุโรไม่ทอดทุระในกุศลธรรมหกอุตรินจัปะตาเรติพยายามก้าวหน้าต่อไปไม่ถอยหลังอธิบาย หนึ่งคำว่ามากโดยแสยงสว่างหมายความว่ามียานมากมีความรู้มากมีปัญญามากจํำแนกเป็นสประการคือหนึ่งปริยัติญาณปัญญาคือความรู้ซึ่งเกิดขึ้นจากการศึกษาเรีเรยนสองปริยัติญาณปัญญาคือความรู้ซึ่งเกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติสามปฏิเวทยานปัญญาคือความรู้แจ้งแทงตลอด ซึ่งอริยสัจธรรมนั้งสี่คือทุกสมุทัยนิโรธมรรคปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดซึ่งวิสุทธิเจตปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดตามลำดับญาณสิบหกจนได้บรรลุมรรคผลนิพพานสำเร็จเป็นพระสูรดาวันพระสิจทาคามีพระอนาคามีได้สำเร็จเป็นพระหัน ผู้ประกอบไปด้วยยานทั้งสามนี้ซื่อว่าอาโลกาพาโหโลแปลว่าผู้มากด้วยแสงสว่างคือปัญญาสองโยคาพะโ,โลมากด้วยความเพียรทั้งทางโลกและทางธรรมความเพียรทางโลกคือเพียรพยายามให้การงานที่เราประกอบนั้นสำเร็จรู้ล่ร่วงไปด้วยดี ส่วนความเพียรในทางธรรมนั้นจำแนกออกเป็นสี่ประการคือหนึ่งเพียรระวังบาปไม่ให้ความโลคความโกรกความหลงเกิดขึ้นทางกายทางวาจาทางใจด้วยการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเช่นเวลาเดินจงกรมภาวนาว่าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอเป็นต้นสติกับจิตไม่เผลอจากเท้าขวาเท้าซ้ายแม้เวลานั่งสติกับจิต ก็ให้อยู่กับท้องของท้องยบเป็นต้นโดยภาวนาวา่าพุทโธพุทโธหรือพองหนอยุบหนอหนั่งหนอ,หนหนอถูกหนออย่างไรอย่างหนึ่งไม่เผลอจากรูปจากนามชื่อว่าได้ปัจจุบัน,นธรรมขณะนั้นบาปคือความโลภความโกรธค,ความหลงจะไม่เกิดขึ้นได้เลยเพราะว่าบาปคือความชั่วนั้นจะเกิดได้ต้องอาศัยอารมณ์ทั้งอดีตทั้งอารมณ์อนาคต ดังนั้นสมเด็จพระจอมธรรมจึงตรัสสอนไว้ว่าอตีตังนานวาขไมยะนปฏิกังเขอนาคตังยะทะตีนำปะหีนันตังอัปัตันจะอนาคตังปัจจุปันนังจะโยธรรมังตัตตาตัทานิปัสติซึ่งแปลความว่าท่านทั้งหลายอย่านึกถึงอารมณ์ที่ล่วงไปแล้ว อย่ามุ่งหวังอารมณ์อนาคตคือที่ยังไม่มาถึงเพราะว่าสิ่งใดที่เป็นอดีตสิ่งนั้นก็ล่วงเลยไปแล้วสิ่งใดที่เป็นอนาคตสิ่งนั้นก็ยังมาไม่ถึงผู้ใดได้ประบุติบรรธรรมผู้นั้นจึงจะสามารถเห็นแจ้งในที่นั้นๆได้ดังนี้ความเพียรที่เกิดขึ้นเพราะการปฏิบัติธรรมอย่างนี้เรียกว่าเพียรระวังบาปไม่เกิดขึ้นในขันธสันดานของตน สองเพียรละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้วให้เสื่อมไปด้วยการบำเพ็ญสินสมาธิปัญญาเช่นเวลาเดินจงกรมเวลานั่งภาวนาอยู่นั้นสติก,กจิตจับอยู่ที่ปัจจุบัน,นธรรมเห็นรูปเห็นนามเห็นพระไตรลักษณขณะนั้นจิเลสต,ต่างๆจะสงบระง,งับดับไปโดยต่ทางเาพราหานคือละจิเลสได้ด้วยองค์ของพระกรรมฐาน และสงบระงับไปด้วยวิคัมพนะปะหารเือละกิเลสโดยการข่มไว้ด้วยอำนาจสินสมาธิปัญญาอย่างนี้เรียกว่าเพียรละบาปท,ที่เกิดขึ้นแล้วให้เสื่อมไปทำให้กิเลสดับไปในขั้นต่ำและทันกางส่วนในขั้นสูงนั้นได้แก่เพียนละโดยเด็ดขาดไม่กลับเกิดขึ้นอีกต่อไปด้วยการบำเพ็ญพระกรรมฐานจนได้บรรลุถึงมัคชายานผลญาณ 3. เพียรบำเพ็ญกุศลให้เกิดขึ้นในตนคือเพียรพยายามให้ศีลกุศลสมาธิกุศลปัญญากุศลเกิดขึ้นในตนให้มากๆจนสามารถตัดจิตเรสได้โดยเด็ดขาดเป็นสมุเทเระหารได้แก่ผู้เจริญนิพพานกรรมฐานจนได้บรรลุมรรคผลนิพพานนั่นเองสเพียรรักษากายวาจาใจให้อยู่กับศีลสมาธิปัญญา และเพียงรักษาสินสมาธิปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วให้คงอยู่และให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยลำดับลำดับจนได้สิ้นอาสวะกิเลสผู้ใดประกอบด้วยความเทียนทั้งสี่ประการนี้เรียกว่าผู้มากไปด้วยความเทียนในทางธรรมถ้าผู้ใดมากไปด้วยความเทียนในทางโลก แล้วมากไปด้วยความเทียนในทางธรรมย่อมจะนำผู้นั้นให้ได้รับประโยชน์ในพบนี้และประโยชน์ในพบหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งกล่าวคือพระนิพพานในเรื่องของนางบุญนามีเรื่องเล่าไว้ว่าเมื่อองค์สมเด็จพ,พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับอยู่ที่เขาคิดสกูดใกล้เมืองราชสือวันหนึ่งนางปุญนาได้ตามประทีปทำงานตลอดคืน เมื่อนางเหน็ดเหนื masa, iten, Honestly, ่อยจึงหยุดพักจากอากาศอยู่ที่ข้างนอกขณะนั้นพระทัพพระมารบุตรได้จัดแจงเสนาสนะถวายแก่พระภิสุตั้งหลายที่พากันมาเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาเมื่อภิกสุเหล่านั้นฟังธรรมแล้วต่างก็เข้าไปดูที่อยู่ของตนเพื่อเจริญนิพพานกรรมฐานต่อไป นางปุนาได้แลเห็นพวกพิสูจเที่ยวไปอยู่บนภูเขาด้วยแสยงสว่างคิดว่าท่านคงจะไม่สบายหรือคงจะถูกงูกัดเป็นแน่ขั้นใกล้รุ่งนางจึงเอารำผสมกับน้ำทำเป็นก้อนปิ้งไฟถูกแล้วใส่รายพกผ้าเดินออกไปจากน้ำขณะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังสเสด็จออกเป็นท่าบาทสเสด็จสวนทางมาพอดี นางปุณาจึงคิดว่าในวันอื่นๆเมื่อเราพบพระพุทธเจ้าก็ไม่มีทายธรรมถวายถ้าเรามีทายธรรมก็ไม่พบพระพุทธเจ้าวันนี้เรามีโชคดีมากแล้วหนอทายธรรมของเราก็มีพระพุทธองค์ก็อยู่ที่สโพน้าจึงถวายบังคมกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงทรงรับขนมอันเศร้าหมองนี้ แล้วทรงสงเคราะห์หม่อมฐันเถิดพระพุทธเจ้าข้าพระบรมศาสดาทรงน้อมบาตรรับขนมของนางตามความประสงค์นางใส่บาตรแล้วกราบไหว้ด้วยเป็นจังคราบประดิษฐ์อย่างเรียบร้อยตั้งคำปราถนาไว้ว่าพันเตตุมเหหิทิธรรมโมยาเมสมิสตตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระธรรมที่พระองค์ได้พบได้เห็นแล้วจงสำเร็จเจียมอมฉันด้วยเถิดพระเจ้าค้าสมเด็จพระบรมศาสดาตรัสอนุโมทนาว่าเอวังโหตุข,ขอความปรารถนาที่นางตั้งไว้นั้นจงสำเร็จดังนี้ลำดับนั้นพระพุทธองค์จึงทรงตรัสสั่งให้พระอานนท์เทระปูอาสนะถวายแล้วทรงนั่งสวยพระตาหารณที่ใกล้ใลนางนั้นเมื่อสวยเสร็จแล้ว ยึงทรงเรียกนางปุนามาแล้วตรัสว่าปุนาเธอไม่ในหลับเพราะทุกข์ของตนส่วนสาวกของเราไม่ได้หลับเพราะทำวามเทียนตลอดคืนย่างรุ่งแล้วทรงแสดงพระธรรม,มเทศนาแก่นางต่อไปว่าทธาสาคระมานานังอโหรสตานุสิกินังนิพานังอติมุตตานัง อาตังคัดสันติอาสวะอาสวะทั้งหลายของบุคคลผู้ตื่นอยู่ทุกเมื่อปฏิบัติธรรมตลอดคืนและวันมีใจน้อมไปสู่พระนิพพานย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้คือย่อมหมดไปสิ้นไปโดยไม่เหลือเมื่อนางปุณาได้ฟังพระสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาแล้ว จเจริญพระวิปัสนากรรมาฐานต่อไม่ช้าไม่นานานางก็ได้สำเร็จเป็นพระสูดาวันชาดกเรื่องนี้ที่เห็นว่าผู้มีความเพียรในทางโลกย่อมเป็นผลดลบันดาลให้ได้รับความสุขในทางโลกผู้มีความเพียรในการปฏิบัติธรรมย่อมนำตนในคนทุก์ประสบสันติสุขอย่างแท้จริงดังนี้สามเมทัพพหูโลมากด้วยรีติ หมายความว่ามีความอิ่มอ,อกอิ่มใจต่อผลงานต่อความดีต่างๆที่ตนได้ทำมาได้ปฏิบัติมาทั้งทางโลกและทางธรรมความอิ่มใจในทางโลกคืออิ่มใจเมื่องานหรือสิ่งที่ตนประกอบทุกอย่างสำเร็จสมประสงค์ส่วนความอิ่มใจในทางธรรมนั้นแบ่งออกเป็นสามขั้นคือหนึ่งความอิ่มใจในขั้นต่ำเกิดขึ้นเพราะการเรียนรู้พระปริยัติธรรม ตามภูมิตามชั้นของตนแล้วสอบได้ย่อมภาพภูมิใจดีใจอิ่มใจสุขใจไม่ใช่น้อยสองความอิ่มใจขั้นกลางเกิดขึ้นเพราะการปฏิบัติธรรมเช่นเจริญสมถะและปัสนากรรมฐานพอถึงยานที่สามคือสัมมสนญา,านอย่างแก่เข้าเขตอุทัยพยายานอย่างอ่อนเกิดความอิ่มใจซึ่งเรียกว่าปีตีห้า ม,ากามีกุนกา,าเ,อออเ,นเปติความอิ่มใจชั่วขณะทําให้ขนลุกน้ําตาไหลใจเอิบอิ่มเยอกเย็นเป็นต้นสามความอิ่มใจขั้นสูงเกิดขึ้นเพราะปฏิบัติธรรมจนได้บรรลุผลดีเต็มที่แล้วเกิดค,ความอิ่มใจเป็นพิเศษเช่นพระเจ้ามหากบินเป็นตัวอย่างถ้าในเป็นพระเจ้าแทนดินสลร,ราราชสมบัติออกบวั จเจริญพระวิปัสสนากรรมฐานจนได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเป็นพระหันท่านมีความอิ่มใจแล้วสุขใจในพระธรรมากย่อมเปล่งอุทานทั้งกลางวันและกลางคืนว่าอโหสุขขังอโหสุขขังสุขจริงเนออสุขจริงหน,อ,งนอดังนี้องค์สมเน็จพระสินธรีจึงได้ตัดสัคคาถาวิว่าธรรมปีติสุข,ขังเสตินิปสันเนนะเจตสา อริยปะเวทิเตธรรมเมสธารัมมติปันิโตบุคคลผู้มีใจฝ่องใสมีความอิ่มใจในธรรมย่อมอยู่เป็นสุขบัณฑิตย่อมยินดีในธรรมอันพระอริยเจ้าประกาศแล้วคือโพธิปขิยธรรม37ประการหนึ่งนี้สีอสันตุทิพโหโลมากด้วยความไม่พอไม่หยุด อธิบายว่าไม่พอใจเพียงเท่านั้นไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้นต้องพยายามก้าวหน้าต่อไปอีกคือพยายามทําทานกุศลศิลกุศลภาวนากุศลไม่ลดละในอัธกถาท่านได้แก้ไว้ว่ากุสเลสุธรรมเมสุอสันตุโถไม่พอใจในกุศลทำเพียงเท่านั้น เช่นเราเคยทำทานการกุศลอยู่แล้วก็อย่าพึงพอใจในกุศลทำเพียงแค่นั้นบุญกุศลอื่นๆที่ประเสริฐเลิศกว่านั้นดีกว่านั้นสูงกว่านั้นยังมีอยู่อีกมากเช่นศินลกุศลเป็นต้นเรื่องเช่นนี้ในอดีตการก็เคยมีมาแล้วตัวอย่างมีชายคนหนึ่งไม่อิม่มไม่พอใจไม่หยุดอยู่เพียงกุศลธรรมชั้นต่ำ พยายามทําให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนได้สําเร็จเป็นพระโสดาบันคือครั้งที่หนึ่งเห็นชายจีวรพระสง์เกตุกมด้วยน้าค้างในเวลาที่ท่านยืนห่มจีวรจะเข้าไปบินฑบาตในบ้านจึงพยายามหาจอบมาดายา่าทาให้เตียนและสะอาดดีครั้งที่สองนำทรายมาเกลี่ยลงในที่นั้นทําให้สะอาดเรียบร้อยดี ครั้งที่สามสร้างมนฑดกกันแดดมุงด้วยใบไม้ครั้งที่สี่สร้างศาลากันฝนมุงด้วยกระเบื้องอย่างดีครั้งที่ห้าทำการสรงเป็นการใหญ่โดยราธนาพระพุทธเจ้ามาเป็นประธานครั้งที่หกถวายทานฟังธรรมปฏิบัติธรรมเจริญพระพิปัจนนกรรมฐานจนได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันอย่างนี้เรียกว่าผู้มากด้วยความไม่พอไม่หยุดในกุศลธรรม อันธรรมดาบุญกุศลนั้นมีมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นของดีเพราะฉะนั้นควรสร้างแต่ความดีไว้มากๆจนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางคือพระอรมตัมหานรุปานสองอเน,นกขิตาทโรไม่ทอดทุระในกุศลธรรมกุศลธรรมนั้นแบ่งเป็นสี่ขั้นคือหนึ่งกามาวจร์กุศลได้แก่กุศลที่เกิดขึ้นจากการถวายทาน สองรูปาวจรกุศลได้แก่กุศลที่เกิดขึ้นจากการเจริญสมถกรรมฐานในส่วนที่เป็นรูปกรรมฐานสามรูปาวจรกุศลได้แก่กุศลที่เกิดขึ้นจากการเจริญอรูปกรรมฐานจนได้สําเร็จอรูปฌรานสี่โลกุตระกุศลได้แก่วุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการเจริญเทยิปัตนากรรมฐานจนได้บรรลุอริยมรรคผลหกอุตรินจะปตาเรติ พยายามก้าวหน้าต่อ,ตอ,ตอไปทั้งภาคปริยัติทั้งภาคปฏิบัติทั้งภาคปฏิเวทจนสามารถลูดพ้นจากกิเลสาสวรทั้งหลายทั้งปวงผู้ที่พยายามก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างนี้ย่อมจะได้รับประโยชน์สติผลทั้งแก่ตนและบุคคลอื่นทั้งพบนี้และพบหน้าตั้งแต่ต่ำจนถึงสูงสุด ดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงสแสดงบุคคลว้ยเจ็ดจำพวกเพื่อให้นักปฏิบัติธรรมเปรียบเทียบรู้ว่าคณะนี้ตัวของเราท่านอยู่ในประเภทไหนเมื่อไรจะพยายามก้าวหน้าต่อไปหรือได้พยายามเต็มที่แล้วจนถึงจุดหมายปลายทางอันแท้จริงของชาวพุทธไม่ยอมหยุดอยู่เพียงแค่นี้บุคคลเจ็ดจำพวกนั้นคือ บุคคลจำพวกที่หนึ่งดำน้ำดิ่งลงไปฝ่ายเดียวไม่ยอมโผล่ขึ้นมาอีกเลยได้แก่บุคคลเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ยอมละทิฐิผิดนั้นบุคคลจำพวกที่สองนำน้ำโผล่ขึ้นมาแล้วกลับดำดิ่งลงไปอีกได้แก่บุคคลผู้มีศรัทธาดีมีความเพียรดีแต่กลับไม่มีศรัทธากลับไม่มีความเพียรต่อไปเช่นอย่างบางท่าน ครั้งแรกมีศรัทธาในการเจริญพระวิปัสสนากรรมฐานแต่ภายหลังมากลับไม่มีศรัทธาหมดศรัทธาหมดความอุตสาหะที่จะเจริญนิปัจนากรรมฐานต่อไปบุคคลยำพวกที่สามดำน้ำโผล่ขึ้นมาแล้วยืนอยู่เฉยเฉยได้แก่บุคคลที่เคยทําทานมาก็ทําทานตลอดไปเคยรักษาศีลห้ามาก็รักษาศีลห้าตลอดไปเคยฟังเทศมาก็ฟังเทศตลอดไป ที่จะคิดปฏิบัติเพื่อให้บรรลุมรรคผลนิพพานก็ไม่มีพอใจเพียงเท่านั้นหยุดอยู่เพียงแค่นั้นบุคคลจำพวกที่สี่นำน้ำขึ้นมาแล้วเหลียวดูข้างโน,น้มองดูข้างนี้ได้แก่บุคคลผู้มีศีลมีศรัทธาดีอยู่แล้วแต่ไม่พอใจอยู่เพียงเท่านั้นได้พยายามก้าวหน้าต่อไปอีกคือได้ลงมือเจริญสมถาและวิปัสสนาจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน บุคคลจำพวกที่ห้านำน้ำโผล่ขึ้นมาแล้วข้ามน้ำต่อไปอีกได้แก่ผู้ที่จเจริญนิปัสนากรรมฐานจนได้บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วไม่พอใจเพียงเท่านั้นตั้งใจปฏิบัติให้ก้าวหน้าต่อไปอีกจนได้สำเร็จเป็นพระสกิทาคามีบุคคลจำพวกที่เจ็ดนำน้ำโผล่ขึ้นมาแล้วพยายามก้าวหน้าต่อไปอีกจนจุวรจะถึงฝั่งได้ที่พึ่ง ที่อาศัยอันสมควรแล้วได้แก่บุคคลผู้ไม่ละความเพียรพยายามในการปฏิบัติทบัดนี้ปฐนาผ่านญาณสิบหกครั้งหนึ่งแล้วก็พยายามปฏิบัติก้าวหน้าต่อไปอีกจนผ่านญาณสิบหกครั้งที่สองถึงกระนั้นก็ยังไม่พอใจเพียงแค่นั้นยังพยายามปฏิบัติก้าวหน้าต่อไปอีกจนผ่านญาณสิบหกครั้งที่สามคือได้สําเร็จเป็นพระอนาคามี ไม่ต้องกลับมาเกิดเมืองมนุษย์หรือกามภูมิอีกต่อไปแล้วบุคคลจำพวกเทเจดนำน้ำโผลขึ้นมาแล้วพยายามก้าวหน้าต่อไปอีกจนถึงฝั่งได้แก่บุคคลผู้เจริญนิปัสนากรรมฐานจนเป็นพระนาคามีแล้วแต่ไม่พอจะอยู่เพียงแค่นั้นตั้งใจปฏิบัติวิปัสนากรรมฐานต่อไปจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต ชื่อว่าเป็นผู้ถึงฝั่งคือพระนิพานเท่าที่ในบรรยายมาพอจะสรุปใจความได้ดังนี้คือผู้จะถึงความภัยบูรณ์อันยิ่งใหญ่ในธรรมนำตนในพ้นจากชาติกันดารชารากันดารพยาธิกันดารและมรณะกันดารต่อการไม่นานเลยต้องประกอบไปด้วยคุณธรรมทั้งหประการดังกล่าวมาเพราะฉะนั้นขอท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จงได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมบำเพ็ญตนอยู่ในองค์คุณธรรมหกประการดังกล่าวมาแล้วนี้ให้บริบูรณ์เพิ่มพูนขึ้นไปโดยลำดับลำดับเถิดจะได้เกิดประโยชน์โสติผลอันยิ่งใหญ่ไพศาลตลอดจนถึงพระนิพพานอันเป็นเอกันตบรมสุขพ้นจากทูกทั้งหลายไม่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในมรนนภบพสบงสารอีกต่อไป เอาละท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเท่าที่หลวงพ่อในน้อมนําเอาธรรมะเรื่องผู้เข้าถึงความพบูรณ์ในธรรมมาบรรยายโดยสังเกตปัจจาก็เห็นว่าพอสมควรเจเวลาในท้ายที่สุดนี้ขออนุภาพคุณพระพุทธ,ธเจ้าขออนุภาพคุณพระสรมมเจ้าขออนุภาพคุณพระสงฆ์ข้าเจ้าขออนุภาพบารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมา ทอมทั้งอำนาจพระมีธรรมที่หลวงพ่อได้สั่งสมอบรมมาแล้วตั้งแต่บโบรากรชาติจนถึงปัจจุบันาชาติขอจงได้เป็นตบะเดชะเป็นพระวปัจจัยให้ท่านทั้งหลายมีสุขภาพพปรานำมัยสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้ขเจ็บได้ประพฤติปฏิบัติพระรรมฐานเต็มที่ได้บรรลุสมาธิสมาบัติวิชาปิิสัมิชาัญญาอริยมรรคผลอันหนึ่งขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีสติมีสัมปัญญะมีความเพียร มีสมาธิมีศรัทธามีปัญญาสมบูรณ์อย่าเสียจริตอย่าเป็นจิตวิปลาสพิฐิวิปลาสสัญญาวิปลาสสุภาวิปลาสขอท่านทั้งหลายได้ดำเนินตาม,รมาปริยมักปองเปปประการได้บรรลุอมะตะมหานรพานดังมโนโรเจตนาความแปรารสนาที่ท่านทั้งหลายตั้งไว้แล้วจงทุกประการเดินทังสุขีโตโหมิขอให้ข้าพเจ้า จงถึงสุขนิราาทุก์ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีความเบียดเบียนไม่มีความเดือดร้อนไม่มีความลำบากมีความสุขรักษาตนอยู่เถิดสัเพสตาตั์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภยัยไม่มีความเบียดเบียนไม่มีความเดือดร้อนไม่มีความลำบากมีความสุขรักษาตนอยู่เถิดขอเดชะตั้งกิตุทิศสนบุญกุศลน,นี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมีดามันดาครอาจารย์ ทั้งปู่ย่าตายายและลูกหลานทั้งญาติมิตรแล้วคนเคยร่วมรักสมาครใครทั้งทหารตำรวจตรวจเดนไทยทั้งเจ้ากรรนายเวรและเทวันมีพระเอ็นพระพรพระยมพระการข้าจะตโโลกบานทั้งสี พระภูมเจ้าที่เจ้ากรุงภารีาพระนางทรณีพระเพิงพระพายาตลอดถึงสัพพะสัตว์ทั้งหลายขอให้ได้ในส่วนกุศลผลของฉันสำหรับเราท่านทั้งหลายที่มันปฏิบัติปัสนา ขอให้พาได้พบประสบสีได้บรรุมรผลนิพพานของญาณมุนีในชาตินี้มีผลทุกคนเดิน